รักษามะเร็งเสร็จ เดือนมิถุนา61นะคะ แต่ก็มีโรคใหม่เข้ามากันเพื่อน โรคใหม่นั่นก็คืออะไรคะ เขาเรียก vertigo ค่ะ หรือเวียนหัวนะคะ วันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ เพื่อน นกจำได้ว่า ตื่นขึ้นมานอนบนเตียงนะคะพอรู้สึกขึ้นมาเนี่ยเวียนหัวมากนะเวียนหัวพลิกซ้ายแล้วก็เวียนพลิกขวาก็เวียนเวียนมากแล้วก็ลืมตาไม่ได้ค่ะยิ่งหลับตาก็ยิ่งเวียนนะหลับตาขนาดหลับตาพยายามหลับตาว่าหลับตาซิเผื่อมันจะหายอะไรอย่างนี้นะ คือไม่หายพอดีน้องสาวแฟนเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมนะคะ ก็เลยเรียกเขา บอกว่าช่วยไปเรียกแฟนให้หน่อยเพราะว่าเขาไปทานข้าวข้างนอกนะคะเขาไปทานอาหารเช้าของเขานะคะ ก็เขาก็เรียกกลับมาด่วนเลยนะคะเสร็จแล้วก็เลยคือไม่ไหวแล้วก็บอกเขานะคะเขาก็เลย โทรเรียกนายวันวัน เรียกรถพยาบาลมารับเลยนะคะ ช่วงเช้านะคะเพื่อน เรียกรถพยาบาลมารับ ก็เขาก็ถามอาการเราเป็นยังไงเราไหวไหมเรารู้สึกยังไงบ้างชื่ออะไรต่อมีอะไรเขาถามหมดนะคะรายละเอียดนะคะว่า เราเป็นตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไงนะเราก็บอกเขาไปนะเสร็จแล้วเรานอนอยู่ชั้น2ใช่ไหมห้องนอนอยู่ชั้นบนนะคะ แล้วเขาก็รถพยาบาลมาโอ้คือรถใหญ่เลยนะรถเขาเรียกรถ fire truck นะฮะที่เนี้ย แล้วก็มีรถพยาบาลเล็กนะตามมา fire truck เนี่ยนำหน้านะเพื่อนนำหน้าเปิดวอดังมาเลยนะคะแล้วก็รถพยาบาลตามมา เขาก็ขึ้นไปชายฉกรรจ์เลยนะขึ้นไป 3-4 คนขึ้นไปถามที่ห้องที่เตียงเลยนะคะถามว่าอยู่ไหวไหมอะไรต่อมีอะไร เราก็บอกว่า ฉันไม่ไหวนะแต่ว่าฉันจะพยายามนะคะเราก็เลย พยายามเพราะว่าทางมันแคบนะทางบันไดลงแคบเขาจะช่วยเราลงจะอุ้มเราก็คงไม่สะดวกนะก็เลยแบบว่า เราก็เลยเกาะหลังเขาลงมานะเพื่อนลงมาแล้วก็เอาเตียงมารับที่ หน้าประตูนะคะ ก็ขึ้นเตียงเข็นใส่รถเลยนะคะ เข็นใส่รถไปเนี่ยเราก็เตรียมไปหมดแล้วนะเรารู้นะคะว่าเราจะต้องมีโทรศัพท์นะมีกระเป๋าสตางค์อะไรนะถือไปด้วยนะไปเนี่ยไม่ใช่ว่าถึงเราจะไม่รู้เรื่องคือแย่แล้วอะแต่เราก็ต้องเตรียมค่ะเตรียมเพราะว่าเขาไม่ให้แฟนหรือไม่ให้น้องสาวเนี่ยขึ้นรถตามนะรถพยาบาลถ้าจะไปเนี่ยต้องตามไปทีหลังนะ เราก็ไปคนเดียวนอนบนเตียงเขาเอาสาย รัดนะคะรัดกลัวเราตกเตียงด้วยนะคะเพราะ ต้องนั่ง ขึ้นทาง freeway นะคะ freeway เนี่ยรถ ก็ไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะโรงพยาบาลก็ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้มากนะคะไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ไปถึงแล้วก็หมอพยาบาลก็เข้ามาถามก็รีบเลยนะคะ emergency นะคะ ก็ เพราะว่าเขากังวลเพราะว่าเรามีประวัติ เราเพิ่งรักษามะเร็งกันเพื่อนเขากลัวว่ามะเร็งเนี่ย จะขึ้นสมองหรือเปล่านะคะถึงได้มีอาการแบบนี้นะคะเขาก็รีบส่งตัวเข้า MRI นะคะแต่เราเริ่มไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะหลับไปเลยนะเพื่อนไม่รู้สึกตัว นะคะเขาเข้า MRI นี่คือเราไม่รู้มารู้ตอนหลังนะคะว่าเขาเข้า MRI นะคะ เสร็จแล้วเขาก็ให้ฉีดยาทำอะไรบ้างไม่รู้เรื่องเลยนะคะเสร็จแล้วก็เขาก็ให้นอน1คืนนะคะ นอน1คืน พอ แฟนพอรุ่งเช้าแฟนก็ เพราะว่าเขาก็โทรเช็คนะคะเขาบอกว่าต้องนอน แฟนก็เลยไม่ไปนะคะวันนั้นก็เลยไปหาวันรุ่งขึ้นนะคะไปหาวันรุ่งขึ้น พอรุ่งเช้ามา หมอก็มาเยี่ยมนะคะเยี่ยมไข้ ว่าอาการของเราเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเขาก็มาบอกว่า เนี่ย นะคะเรามีอาการ vertigo attack นะ เขาเหมือนว่าโจมตีนะ เขาเรียกโรคเวียนหัว คริสตัลในหูไม่เท่ากันเขาเรียกงั้นนะฮะแต่บ้านเราเรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันงานเพื่อน เขาก็สอนวิธีการภาพบำบัดนะฮะ ต้องนอนเอียงซ้าย แหงนหน้าขึ้นไป 45 องศา แล้วก็นับไปประมาณ 20-30 คือนับให้เท่ากันแล้วก็ นอนขวานะคะเอียงขวาทำเหมือนกันเนี่ยแล้วก็มองเอียงขึ้นเพดานนะเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะเขาสอนนะคะหมอก็สอนนะคะสอนให้ทำกายภาพบำบัดนะเพื่อนคือนอน เอียงซ้าย หันหน้าขึ้นเพดานประมาณ 45 องศานะคะ แล้วก็นับไปให้เท่ากันนะคะประมาณ 20 ครั้งก็ได้นะคะหรือ 30 ครั้งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆนั่งนะคะแล้วก็ค่อยๆเอียง เงยหน้าขึ้นนิดหน่อยนะ 45 องศาเหมือนกันนะคะแล้วก็นับนะคะ นับไปถ้าให้เท่ากันนะคะถ้านับ 20 ก็ต้อง 20 นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆนอนลงขวาด้านขวานะก็เอียงหน้าขึ้นเพดาน นับให้เท่ากันนะคะก็ทำค่อยๆลุกขึ้นก็ทำประมาณนี้นะคะทำไปกี่รอบก็ได้นะคะเท่าที่เราอยากทำนะคะ อันนี้จะได้ผลมากค่ะเพื่อน คือพอทำแล้วจะหายบางคนเนี่ยจะหายทันทีนะคะมีอาการเวียนหัวเนี่ยคือคนอายุเยอะแล้วเนี่ยจะเป็นนะคะเพื่อน จะเป็นกันเยอะนะคะโรคนี้เพราะบางคนก็ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะก็ไม่มีวิธีการรักษาเพราะว่า ถ้าไม่ได้ไปหาหมอหรืออะไรเนี่ย หมอก็จะไม่ได้แนะนำใช่ไหมคะแต่บางคนก็ ถึงไปหาหมอหมอก็ไม่ทราบสาเหตุจริงๆก็ไม่ทราบก็ให้ยาฉีดยานะคะก็ไม่ทราบจริงๆว่าเป็นอะไร <coughs> แต่ทางนี้เนี่ยเขาจะทราบเลยว่าคนอายุประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะจะเป็นโรคนี้กันเยอะนะ ลองดูนะคะเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ เดือนปี62นะคะเพื่อน เป็นอีกค่ะ มันกลับมาอีกนะคะ1ปีผ่านไปนะคะปี62เดือนเมษายนนะคะ ทำไมนกถึงรู้เพราะว่าเวลานกไม่สบายหรืออะไรเนี่ยนกจะจดบันทึกตลอดนะลงในคอมพิวเตอร์นะ แม้แต่การ ให้คีโมหรือรักษามะเร็งนะไปหาหมอทุกครั้งเนี่ยมีรายละเอียดทั้งหมดนะคะว่าวันนี้อาการเป็นยังไงกินข้าวได้ไหมมีอาการยังไงนะเวียนหัวตื่นมาเจ็บแผลหรืออะไรมีหมดนะคะรายละเอียดเยอะมากนะคะ หลายหน้าเลยนะคะที่นกเขียนบันทึกเอาไว้นะคะแม้ทุกวันนี้เหมือนกันถ้ามีอาการอะไรแปลกๆมาเนี่ยนกจะลงบันทึกเลยนะเพื่อนเพราะว่าเราจะได้ย้อนหลังดูได้นะคะว่าอาการเรามันกลับมาอีกไหม ก็ ครั้งที่2นี่ก็เป็นค่ะแต่ว่าก็น้อยกว่าครั้งแรกนะคะ อันนั้นเรียกนายวันๆแต่ครั้งที่2ไม่ต้องเรียกนะคะ ก็ให้แฟนมานวดให้นะคะ เราก็นวดตรงโน้นตรงนี้ตรงต้นคงต้นคอสารพัดไปนะคะแล้วเราก็ทำกายภาพเหมือนที่หมอสอนนะแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะเพื่อน ครั้งที่3นะคะ มาอีกนะคะครั้งที่3ครั้งที่3นี่เดือนกรกฎาค่ะเหมือนครั้งแรกเลยนะแต่เป็นวันที่13นะ นกจดไว้นะเป็นที่วันที่13กรกฎาคมปี63ค่ะ ครั้งแรกปี61ครั้ง2ปี62ครั้ง3ปี63นะคะ อาการแต่อันนี้ท้องเส้นท้องแข็งนะคะจะอ้วกเหมือนจะอ้วกนะคะ เหมือนอยากจะเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะเวียนหัวมาก ก็ทำกายภาพบำบัดก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่พอปีถัดมาก็เป็นนะคะแต่ระหว่างนะคะ ปี63นะคะเพื่อนปี63กรกฎาสิงหา กันยากันเพื่อน กันยามีโรคใหม่เข้ามาอีกค่ะ โรคนี้ก็สำคัญมากสำหรับนกนะคะสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ บอกได้เลยว่า นี่ก็ เท่ากับ เหมือนกับ ชีวิตของนกนะเหมือนกับอยู่บนเส้นด้ายจริงๆเลยค่ะ แต่รอดไม่รอดนะ แต่เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเออนกนั่งอยู่นี่ไงรอดแล้วไง แต่ นะ มันเป็นโลกที่ว่า เพื่อนๆคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเราใช่ไหมคะ ทำไม มันถึงมีแต่เรื่องเกิดขึ้นกับเราร้ายแรงมากแบบนี้นะคะ มันทำไม ชีวิตเรานะคะก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะคือมีแต่ทำเพื่อคนอื่นนะคะตั้งแต่เกิดมานะทำเพื่อคนอื่นตลอดนะ